งานคุณฮะ
เพลง เดี๋ยวกุญแจดอกแรกเรามาแล้ว
ฟาด
พวกเธอจะไปรู้อะไร ยับปะนียับปะนีเรามีความจริงจะเปิดเผย
ขยับ
มันจริงอะไร
ขยับมาขยับมา
พี่น้อง เมื่อนั้นหลังจากที่สาวเจ๊กี้ ผ้าบอยศิริชัยไปเบิ้งแอนอรดียุสุขนิยม มหาสารคามอันนี้เพิ่นบ่บอกให้ไปหูจักเด้เพิ่นย่านเพิ่นเสียหนาว่าไปหาผู้สาว หลังจากนั้นก็นัดท่านเข้ากันแต่ว่าวันนั้นร้านข้าวปิดหมดทุกร้าน แล้วเฮากะ แก้ไขปัญหาโดยการ เช่ารีสอร์ท
เดี๋ยว
ฮะ
แรกก็ขอปิดแมงปีนยังรีสอร์ท
เซารีสอร์ทแล้วซื้อของไปกินข้าว ไม่ยังสิ คลิปเหรอ
อุ้ย
คลิปจากไหน
บอย
คลิปหลุดดิ
หลักฐานมึงเอาเองเด้อ
อุ้ยพี่น้องมีคลิปอีหลี
เมียมึง
อ๋ออันนี้คือคลิปที่ไปดูเสร็จแล้วจะไปกินข้าวร้านข้าวปิดหมดเราเลยเปิดรีสอร์ทที่ข้างๆบ้านพักหมอลำใจเกินร้อย
และรีสอร์ทชื่อว่า
หลังจากนั้น ซอแอนก็บอกว่า อย่าเบาสุไผฟังเด้อ จ้า
คนที่หูฟังข่อยก็คือ พี่แบงค์ แอนไปนี่แป๊บหนึ่ง
นี่คือออกจากปาก แอนอรดีนอนห้องเบอร์2
บอยนอนห้อง
แต่ เบอร์8เฮ้
ไม่ได้นอน
เอาจะเฝ้าเว้ามันจะมาเซอร์ไพรส์
เดี๋ยว
เบอร์8 คือเซา
มึงคือหูมันคือหูถดอกว่าพอนอน
บ่หูจะได้ไม่เป็นผู้เซาแหม ค่ารีสอร์ท790 บาทแอนอรดีเป็นคนเช่า
โอ้ สภาบรรยากาศมันอีลงทุนสูง
ถูกต้อง790 บาทแอนอรดีเป็นคนเช่าแต่คิดว่าจะได้กินข้าวแต่กินอย่างอื่น
ปาด กู ยานมุนอุยปุยอยู่เด้
โอ้ ย
อ
มันบอแมนอันนี้
เอา
แอนอรดี ใส่ลูกน้องไปซื้อเบียร์มาลังหนึ่ง
ลูกน้องพวกนั้นคือ
ไม่ใช่แบงค์
มึงไก่กูบอกคนนี้มึงอยู่บอกเขาหลาย
ญาติเขาว่าหูความจริงไหม
เออ
อยากโฆษณา
แบ่งเอ้ยแบ่งมึงเจ็บตัวโลด
พี่แบงค์มีที่ซื้อเบียร์ไหมอะไรมาสิ
คุณ
ได้หนูจะเอากี่ขวดกี่ลังเพิ่นว่า บาทนี่
ซื้อมาแล้ว
ขนมาบาทนี่
ก็หวังว่าสิมอมเขาก็ได้ว่า <laughs> บัดนี้ แจ็คกี้ บอยศิริชัย เจมส์บอลอภินันท์พงษ์ลำเพลิน เข้าไปในห้อง แอนก็ว่าพวกเจ้ากินนี่หยังกินเหล้าหรือกินเบียร์ ไปกินเบียร์แล้วน้องว่า
คนอ่านที่กินเหล้ากินเบียร์
หันไปถามไอ้ายกินหยัง ตอนนั้นคืออยากปรึกษากันศิริชัยตอบว่าเพียว
สันดานว่าเคยเปลี่ยนเลยเพี้ยวนี่
ถ้ากินเพียวๆละหีเขียวทั้งคืน
เอาไงสรุป
จะเฝ้า
มื้อนั้นมื้อเจ้าได้สี่กันบ่
มึงโอ้ยจะเฝ้าแล้วเป็นจะเฝ้าจะเฝ้ามันสิบ่เซอร์ไพรส์
มือนั้นบ่
เวลามันสิเบิด
มือนั้นบ่ทันใด
ฟังแ
มือนั้นบ่ทันใด
โอ
ล้วห้ลังจากนั้นแอนอรดีกะลิ้นเหล่าเพียวๆให้บอยศิริชัยกิน
ย
คือหลายแท้ แอบ แดกเบิดแก้วคือเก่า หลังจากนั้นเราก็ดื่มกันไปประมาณ1 ชั่วโมง บอยศิริชัยก็ซึมซึมก็บอกว่ากลับเถอะป้า
บอก อีบอกคุณนางปูให้
เอา กลับเถอะป้าไอ้สิไปส่งมันว่า
ท่องใส
ส่งห้องคอย
ห้องผู้ใด เอา
คอยก็เลยขึ้นรถกลับไปห้องมุกคอยก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ ส่งเรากลับมาห้องแล้วเขาจะไปดูอะไรกันวะ
เอาละเอาละ พี่น้องสิบ่ได้มวน
พี่น้องสิบ่ได้มวน
เอาสุดซ้ำนี่เนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยว
พิจารณา
อันนี้มึงยังขัก มึง ที่แรกขักก็นี่ ได้เอาดีไปรับเชิญที่แรก
ที่
แอนไปกินข้าวต้มวะล่ะ บอกว่าป้าโถ น้ำผู้ถ่วมสารข้ามตีกวางที บ่อยชวนนะบ่อยชวนนะบ่อยชวนศิลปินรับเชิญไปกินข้าวต้มกวางที กูมาแปดเทียไม่เคยเชิญกูจักเทีย
ไปกินก็สิเป็นหยังแล้วบ่ได้ใจายซ้อเป็นคนใจาย
อี
เอาซ้ำนี่ล่ะนี่ย้ายเรื่องนี้ไปซ้ำนี่เนาะซีไอ
นี่ติพี่
จังติดตามต่อไปมา
ที่นี่สิพาพี่น้องมวล
อย่าผ่ามวน
ไม่หยัง
คือท้องใครเถอะอ้วนติ
ข่อยไปได้ของน้ำ
อย่าเบาดู
แล้วกินข้าวหลาย
มีพิรุธมากพี่น้องเชื่อไหม ที่เรียกว่าจะมั่นแล้วแต่งเลย
สี่มันบอกทันมีเพราะว่าหัวหน้าคอยน้ำยามันเบิดอายุ
ยาย
เท่านี้
มึงจะไปรู้อะไร
อุ้ยของกูเยัย
เอ้า
เอิ้น
มารับใจกันเลยเชิญออกมาเด้อศิลปินศิลปิน
โอ้ยเขาทาจนอยากนอนแล้ว
มา